วันนี้ผมก็จะมาสอนการสมัคร YouTube นะครับ สำหรับคนที่แบบ กดไลค์ไม่เป็นนะครับแบบ อยากสมัครแต่สมัครไม่เป็นสมัครมันสมัครไม่ได้ทำไงอ่ะนะครับก่อนแรกเลยก็เข้ามาที่ แค่นี้แหละเข้ามาแค่นี้แล้วก็มาสมัครกันใช้งานนะครับปั๊บเข้าไป แล้วก็รอ Google มันทำงานนะครับปั๊บเข้าไปรอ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 นะครับก็ใส่ชื่อของคุณนะครับคุณจะตั้งชื่อไอ้ YouTube ตรงเนี้ยชื่อว่าอะไร เฮ้ยโอ้ย นะ ก็ตั้งชื่อของคุณชื่อของคุณชื่อว่าอะไรชื่อของคุณชื่อว่า ถุย เอ้านึกว่าไม่ได้เสียบใหม่ นะครับก็เข้าไปแล้วก็ พิมพ์ว่าอะไรดี เดี๋ยวเขาตั้งชื่อก่อน SkizGameRTV จุดนะครับปั๊บ ก็เลือกผู้ชายนะครับผมจะเอา SkizGameRTV ก่อนนะครับ @gmail นะครับแบบ ใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านของท่านก็เอารหัสของผ่านของท่านนะครับป้า ก็อัดด้วย Bandicam นะครับคำรัสเซียมันเป็นที่อะไรไม่รู้นะครับอัดไปแล้วมันแม่งเลวชิบหายนะครับ มีอายุเท่าไหร่19 12จะขึ้นไป13แล้ว ปีนี้ผม13นะครับผมก็จะใส่ไปแค่แป๊บหนึ่งต้องเอา18ขึ้นนะครับผมจะใส่ไป19แล้วกันนะ19ปีนี้ไปที่12ก็จะขึ้นไป เป็น12 14 13 14 15 16 17 18ก็199 990 990นี่มัน20 1991นะ ใช่คุณเป็นเพศอะไรอ่ะฉันเป็นผู้หญิงถุยฉันเป็นผู้ชายนะครับก็ใส่เบอร์ของคุณปั๊บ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 น่ะใส่เบอร์ของจริงจริงของคุณอ่ะอีเมลปัจจุบันของคุณก็อันเนี้ยอีเมลผมเนี่ยนะ อย่าแฮกกันเลยเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ไว้อ่ะ ไม่ค่อยดูไม่ค่อยดูล้อเล่นไม่เซ็นหรอกไม่มีใครแฮกของผมหรอกเกมใน Steam ก็ซื้อมาเอ้ยจะไปบอกเขาทำไมวะโอ้ เอ้ย SPAPPU นะครับปั๊บเข้าไป ก็ นะครับก็ ดูชื่อดูอะไรให้เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับใส่ Gmail แล้วมันจะหายไปก็ท่านก็ไม่ต้องไปกรอกซ้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ข้ามขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย โอ้ย รอแป๊บหนึ่งนี่นะครับ เสร็จแล้วทำไง เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงนี้ครับ เข้าร่วม Google Plus นะครับ เข้าไปนะ นี่ก็ถือว่าเป็นการสมัครแล้วนะครับ Splinter Cell Collection ก็สนุกอยู่นะครับ SkizGameRTV เราจะใช้ชื่ออะไร นะครับปั๊บ เสร็จแล้วก็ อัปเกรดเลยนะครับ ใช้ภาษาไทยนี่เลยไปด้านร้อยของเราเปิดตัวสอบอีกครั้ง Television เลื่อนครับ Television ไป อัปเกรดครับ เดี๋ยวแป๊บนะ ก็ เดี๋ยว Television SkizGamer กันอย่างนี้แล้วกันนะครับ ปั๊บปั๊บเข้าไป อัปเกรดแม่งเบย เฮ้ย ทำไมมัน อีเมลก็ อีเมลนี่นะ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยว มันเป็นไร error วะ เดี๋ยวแป๊บนะ ขอ refresh หน้านี้ก่อน สกิท HAIZ สกิทสกิทสกิทเกมเมอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ไป ขอดูก่อนเถอะ โอเค ลองทะเบียนกับ YouTube เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ แค่นี้ครับ ถ้าขึ้นหน้าแบบเมื่อกี้ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เกมเยอะมากนะครับ ใครที่มีเกม Splinter Cell Collection ก็มา co-op กับผมได้นะครับ นี่เกมพวกนี้ ผมเล่นดีมอไปนะครับนี่ For Speed ครับเบอร์สุดก็ co-op ได้นะครับ เกมนี้เกมอะไรไม่รู้อ่ะ เห็นพี่เขาโหลดมานะ ผมไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับReflection ผมก็ไม่แน่ใจที่ผมเล่นก็คือ Splinter Cell นะครับ กับ1 2 3 4 5 นะครับ เดี๋ยวจะไปลง Windows ใหม่เลยหน้าจอแม่งเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ต้อง สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราจะถุยต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาตั้งแต่1วิแรกนะครับ กดสับตะไคร้และ อะไรวะ และ ถั่วต้มถุย และไลค์กันด้วยครับ หรือคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าสมัครไม่ได้หรืออะไรก็ ไม่รู้แล้วอ่ะนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ